อ่า
กะเอ็กดิกะเอ็กเขาไม่เอาหรอก เดี๋ยวข้าเดินไม่ได้ กะเอ็กดิกะเอ็ก
เอญ่าอย่าเอาขาไปหามาดิอาม่าดิไม่เอา
เขาไม่เอานะยังมากะข้านะ
ต้องตีจ้ะ
อืม เดี๋ยวนี้โทรมันชัดกว่าเดิมเยอะเลยเฮียเอย่าเบาๆไม่เอาไม่เสียงดัง เบา
ยำยำยำ
หมดแล้วมั้งเจี๊ยบไม่มีแล้วล่ะ
ๆเออ
แมวแล้วข้าหนีละข้าแมวแล้ว
ยำยำย
ข้าแมวแล้วเอ็กกะข้าแมว
เออเดี๋ยวดิ
ำยำ
โอ้โห เดี๋ยวหัวเข่าข้าหลุดหรอก
นี่มีตะยูนด้วยอัดตะยูนตะยูน
อี โอ้สารตะยูนเนาะ
ไอ้ดูตะยูน
เออ
ตอนนั้นเขายังไม่ตายนะ
เออ
เขายังจะพูดได้นะ
เอย่าลองดูเดี๋ยวดูกับอาม่าได้ดูดูมือถือกับอาม่าไป นั่ง
เออ
นั่งตักดีๆนั่งตักดีๆ
ถ่าย ไม่ถ่ายตอนยังไง
ตอนไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลแล้วก็ถ่ายเขา
หมอกัดลุงตีแล้ว
ชัดแจ๋ว
ถ่ายมาให้อีดูไง
กัดลุงตีแล้ว
ไม่น่าเสร็จเลยนะ
กลัวเปล่ากลัวเปล่าควายจริง
มาตะยูนไม่น่าเสร็จเลย
กลัวเปล่าควายจริงใครควาย
แหม
เอย่าเอย่าเอย่า
จริง
มาก่อนนี่มาหา
ขาเอย่าร้อง
ควาย
ด้วย
เพลงนี้ให้ลุงตีฟังก่อนเดี๋ยวเอย่าเอย่า
แต่เขาไม่ตายเขามาทุกอาทิตย์นะ
มาด้วย
เอย่า เอย่า
หา
หนูร้องเพลงลมหนาวที่จะกลับแล้วเร็วๆอารมณ์หนาวนะเลย
อยากโชว์กับลุงตีอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเอาโอเคเดี๋ยวมาพามาใหม่
คิดถึงตะยูนวะ
กับลุงตีก่อน
อารมณ์หนาวเลยให้ลุงตีฟังก่อน
ไม่น่า
อารมณ์หนาว
เร็วๆอ่ะอ่ะ
เสร็จตะ
ลอง
เร็วๆ
ยูนนะ
ยามลงน้ำพาบุกบอย ชูชี
ไม่น่าเสร็จเลยตะยูนเลยตะยูน
ลาสกุ ลองเลือทอ
มันก็มาเรื่อยเลยนะ ตอน
ง
เออ
ตะยูนตายไม่มาเลย
มู ดอกไม้ ตัวละว หล่อนช
ร้องชัดๆเออร้องต่อ
ม ทางสุขส
นะ
ม ผ่านเดินมาดู
อะไรอะไรอะไรไปเอาไปทำไมเอาไป
หัวใจ
ยิ้มก่อนนะยิ้ม
ทำไม
โอ้
ตักแล้ว
รักเธอเอ่ยยามรักทำความดูใจ เก
อะไรวะ
ดูสิได้ ตาเลยไร จังใส พา
น้องเพลงเก่งนะวะ
อา
อีหน้าเหมือนเจี๊ยบเลยอะ
วาอียา เอาหมอ มีศูนย์ปะ
อ่ะลองต่อดิ
มีเลขศูนย์เปล่าอ่ะ
พอแล้วไม่ร้องแล้ว
อ่ะลองไปกดดูซูม
อ่ะอันนั้นฝึกมันนี่มานะอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นอยู่ไหนอะ
ได้เดี๋ยวหยิบมาให้
เดี๋ยวหยิบให้เองอยู่ไหนหยิบแอะ
มีศูนย์ด้วย
อยู่ไหน
เอย่าจะอ่านใช่ไหม
เออเฮียไว้ตรงไหน
จะได้ให้หยิบไม่เป็นไรหยิบเลยหยิบเก็บ
ศูนย์ ที่ศูนย์ปะ อ่านนะมออามา นออีนีมานีมออามานออีนีมานี
เก่งเลยวะเก่งเลยวะ
มีตา
เก่งเลยวะ
มาอีมีตาตามีตา กออากากออากา
อ่านต่อ
มีมออีมีตอตากา
ไม่เอาอ่านเลยอ่านไปเลยลูก
กากามีตา
อ่านมาเลยไม่ต้องสะกด
อา
เอออ่านเลย
ออาอา
อาอาเลย
อาอา
อาเลยอาเลยไม่เอาเขาไม่ฟังอาเลยลูกอา
อีมีตอตาอามีตา
เออ
อ่านให้จบดีๆอ่า ชี้ดีๆ
อ่า
อาม่าฟังนะอาม่าขยับไปใกล้ๆไหม
อยู่
ปอ
ใกล้หลาน
ฟังตรงนี้ฟังอยู่
อตบทไทยที่ไม่ที่หนึ่ง
ดีๆไม่ใช่อ่านดีๆอ่ะ
อักษรกลางมีเก้าตัว ลาเล่นลาเล่น
อามีตาอ่านเลยลูก
ปออทบทไทย
อามีนาอ่านเลย
อามีนา
ชี้
นามีนู
เก่งนะวะ
นา นีปู กาดูปูงู
อ่านให้ตก
ลูปู
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียให้ดีๆ
มออามา
มานี
มอ
อ่าน
ลูกไม่
อามา
ดีๆ
ผสมไปเลยเพิ่ม
มา นี มานีมานาอา
เก่งนะเก่ง
เดี๋ยวเสียดีๆ
พ่อทบทไทยที่เมฆที่สาม
อ่ะอ่านดีๆเฮียชี้มันด้วยเฮียชี้มันมันอ่านอ่ะ
อะไรวะอะไร
นา
อะไรวะอะไรวะ
นามีลูงู
อืม
นามีลูปู
แม่
นา
เก่งนะวะเก่งนะวะเก่งนะวะ
มา นีพาโต พาโต
ใช่เปล่าใช่เปล่า
มา มาหาอา
อ่ะชี้ดีๆอ่ะ
ใช่เปล่าใช่เปล่า
อาหา
ชี้มาเฮียมันมันเฮียชี้มา
อ๋อหีบ
อ่ะมานีอะไร
สระอา
เร็วมานีอะไร
ใช่ใช่อะ
เร็ว
ไม่ใช่แล้วมั้ง
อ่าเร็วมานีต่อมานีพาโต
มา นีพาโต พาโต
อืม
มา หา
อืม
มา
นา
มานา
อืม
หานา
หานา
อ่ะ
ไม่มีหออาหา
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคอ่ะ ตั้งใจก่อนเดี๋ยวให้เล่นอ่ะอ่ะเร็ว
ใช่แล้ว
อ่ะเร็วเร็วชี้ไป
คนซื้อต้องซื้อคนซื้อของละ
มา นีพาโต หาปู
อืม
มานีพาโตลูปูวะ
เดี๋ยวให้จบก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
เอามา
เอากี่บทเอากี่บท
อ่ะเดี๋ยวให้เล่นเดี๋ยวให้เล่นอ่ะอีกบทหนึ่ง
อ่ะบทที่สี่แล้วลูกบทที่สี่
บทที่สี่สุดท้ายแล้วเร็วๆที่เราอ่านมาเร็วๆ
อ่ะ อ่านให้ถูกนะ
เร็วอ่านให้ถูกเร็วๆอ่ะ
บอทบใช้ชีวิตที่
หนึ่ง
สี่
สี่อ่ะ
บอ ซออีสี สสอ
อ่าน
อะไรวะ
อ่านดีๆมัน
สี่
สี
ตั้งใจ
เทา
เอออ่านดีๆ
เล่น
อ่ะ
สออีสี
สีเท่าไปเลย
อ่ะสะกดก็ได้อ่ะนี่ไม่ได้สอนอ่ะสะกด
หอ
ยังยังไม่สอนกันเหรอ
อ่ะอ่ะ
อ่าก็ยังจำไม่ได้อ่ะ
อ่านสิ มันอ่านได้เฮีย
จำไม่ได้
อ่านดีๆอ่ะ
อันนี้
สออีสี
ทอเอา
ทอ
อ่านไม่เป็นวะ
ทอเอาเทา
อ่า
สีเทา
สีเทา
อ่าอ่านเลย
สีเทา
ช
ชูอะไรชูอ่านเป็น
ชูใจพา สีเทาไปหา มานีถ้าสีเทาไหนอะ
อ่าอ่า อ่านั่นแหละนี่สีเทาอ่าต่อ
สี่ครับ
อ่าเร็ว เร็วสีเทาอะไร
สีเทาไป หาโต
อ่า
อืมไม่เก่งนะมาเก่ง
อ่า โอเคมาต่อเห็นไหมเด็กมันจะดูภาพเห็นไหม
โต โตดีใจโต
อ่า
อืม
ดี โตดีใจสี
ใจ
สีเทาก็ดีใจ
อ่า
อืมไม่เก่งมาเก่งมา
สี
สี
สีสีเทาสีเทาไปหาโตไวไว
นั่นแน่เก่งไม่เก่งเว้ย
อ่า
มานีชุมานีดีใจ
อืม
ชูอะไร
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอ่านไปอ่านไป
ชูใจ ก็ดีใจ
อ่า
มานี มานีมา มาหา
อืม
ชูใจไวไว
โอเคเก่งมากค่
ไม่เก่ง
ถึงบทที่สี่แล้วเหรอ
ะ
บทที่ห้า
อ้าวบทที่
เฮ้ย
แล้ว
ห้าอ่านได้ด้วยเหรอลูก
อ่านได้เลยเหรออ่านได้ด้วยเหรอลูกอ่ะลอง
ใครสอนใครสอน
ห้า
ดูดิมาไม่ได้สอนลองดิอ่านได้ไหม
อ่าลองลองลอง
มาไม่ได้สอนนะ
ลองอ่านดูสิ
ลองอ่านดูซิอ่ามาอ่านไม่ได้สอนอ่ะ
บททบททอีทีวีพี
ไม่ได้สอนนะ
ห้า
อ่า
บทที่ห้า
โต โตโอโตม
โตเลยสักอ่าไม่ต้องมีไม่ต้อง
ี โต มีตา โตมี ขา
อ่า
โตมีหู
โอ้โหเฮ้ยเก่งเว้ย
หูม
โหีอะไรโหหูอะไร
หูม
โตโตี
โต ล้อเล่น
อ่าเร็ว
หูโตมี
ๆมีอะไรดูดิ
อะไร
เร็ว
มี
อ่านผิดอ่านผิด
อ่ะเฮียมีอะไรอ่ะอะไรไง
อ่านถูกดิอ่านให้ถูกดิ
เอาอ่ะอ่ะอ่ะ
ออาอา
อ่านให้ถูกดิ
อะไร
อะไร
อ่าเร็วๆจบอ่ะ โตอะไร
โต
เอา
เอา ขา
อ่านไม่เป็นแล้วอ่านไม่เป็น
อ่านว่าอะไรคำเนี้ย
เขา
แล้ว
หู
ทออุถูอ่ะถู
ถู หูถูหู
เออ อ่าอ่ะ ถู
ถูไป ถู มา
อ่า
โต
โต ก็ไม่โตถูอะไรวะ
ก็ดีใจ
ถู หูไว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 
โอเคพอพอแล้วพอแล้วพอแล้วขี้
วันที่
อ่าแล้วเขาผสม
เกียจ
หก
คำได้เหรอฮะ
อ่าน
ที่หก
เอา
นิดนึงไม่รู้
ที่หก
เอาแสดงว่าผสมวรรณยุกต์ได้เหรอ
ที่หกที่
ยังไม่ได้หรอกแค่สะกดแค่นี้เองเปล่าเขาถ้าเขาสะกดเป็นไง
อ่าแล้วแล้วเขาจำมาเหรอ
ว่าเราหัวใจที่ไม่ที่
อ๋อสะกดเป็นเหรอ เก่งเนาะ
อืม
หก
อืมอ่านว่าอะไรเร็ว
สะกดคำได้
ปอปู
ปูนาอะไร
ปู
งูนา
นา มี
สอเออ
สี ดำ
อ่านี่ไม่ได้สอนนะ
โต ก็มีหู สี
อืมอ๋อ
ดำ
อืม ไม่เก่งไม่เก่งไหม
หู มีโต
เก่งไม่เก่งไม่
หูอะไรวะ
ปู
หูโต
โอ้โหตรง
มี
หูโต
หูโต
ดีๆพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วขี้เกียจละ
มี นา มี ปูนา
นี่ไงหูโตมีปูนาอ่ะ มีปูนาอยู่ที่หู
มีป่ะ
ใช่ปูนา
โต นี่ไงปูนานี่
โอ้โห
หูโต
เฮียนี้ดีนะจิ๊บซี่หลอกให้เฮียเป็นปริ้นสีอ่ะสวยเลยอ่ะเก็บไว้ดีๆนะ
เออ เออ
อ่ะ
มา มานี